ทางหน้าแพ้ครั้งเดียวจะแพ้ไปตลอดแต่ถ้าเราชนะครั้งเดียวแล้วรักษาในความชนะนี้ได้เราก็จะชนะตลอดไปได้เช่นเดียวกัน
สุดยอด เคลียร์ไหมครับวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสายธรรมะนะ vs เบาหวานโอเคสายก็เรียกว่าโรคร้ายๆหลายโรคนะครับจริงๆแล้วหลักธรรมะมันก็คือ mindset นี่แหละนะครับวันนี้ก็อาจารย์เบียร์ตอบได้เคลียร์มากอาจารย์สุดท้ายมีคนบอกว่าอยากให้ daddy ตอบแบบเป็นสไตล์อาจารย์เบียร์เพราะ daddy ดูแบบว่าไม่เคยพูดคำหยาบอะไรเงี้ย แต่อาจารย์เบียร์ไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่เขาเรียกพูดตรงๆซึ่งจริงๆแล้วในใจผมอะผมก็คิดเหมือนอาจารย์เบียร์ทุกวันแต่ผมพูดไม่ได้ <laughs> ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ช่องมีคนบอกว่าในขอในไลฟ์เนี่ย daddy ตอบแบบสไตล์อาจารย์เบียร์ได้ไหม
ตอบเลย
ได้ไหมครับอาจารย์ขอพลังอาจารย์ก่อนอาจารย์
ได้เลย
เป่ากระหม่อมทีนึงให้ผมเอามือลูบหัวผมส่ง
<laughs> กระโถนตีทีนึงนะ
โอเคเป็นอาจารย์เบียร์นะโอเค
เอาเลย
มีคนชอบถามบอกว่าเป็นเบาหวานแล้วก็ไม่กินน้ำตาลละไม่กินหวานเลย ทำอย่างเงี้ยมา2 เดือนละ เบาหวานไม่ดีขึ้นเลยไม่หาย ทำยังไงนะ พวกมึงฟังไว้นะ พวกมึงฟังนะมึงเถนตรงเกินเขาบอกว่ามึงเป็นเบาหวานมึงก็ไม่กินหวานมึงก็คิดแต่เรื่องน้ำตาลแต่มึงไม่มีเซตความรู้มึงไม่มีเซตความรู้มึงก็ไม่รู้อีกว่าเขามีสิ่งที่เขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตบนโลกใบนี้ แป้งที่มึงแดกๆกันเนี่ยคืออะไรแป้งข้าวเป็นแป้งไหมเป็นแล้วมึงกินข้าวอะไร ข้าวขาวๆเลยขัดสีมาเลยมันมีเบอร์ไหมไม่มีแล้วมึงแดกกันเนี่ยมึงแดกกันเป็น มึงแดกเท่าไหร่ไม่มึงกินมังเป็นกะมังแล้วมึงมาถามกูว่าทำไมบอกมึงไม่หาย แล้วมึงแดกเสร็จมึงออกกำลังกายไหมไม่มึงก็ดัดจริตถามอีกว่า ออกกำลังกายเวลาไหนดีมึงดัดจริต ถ้าคนออกกำลังกายจริงนะเขาไม่มานั่งถามหรอกออกเวลาไหนเขาเอาเวลาถามไปออกกำลังกายเพราะฉะนั้นแล้วบางคนผู้หญิงนะหลายๆคนบิวตี้ตอนเย็นก่อนนอนกินวุ้นเส้นแล้วบอกว่าวุ้นเส้นเพื่อสุขภาพ ขอโทษนะมึงสารแนนะไปหยิบวุ้นเส้นนะแล้วมึงไปดูนะใน ผลิตภัณฑ์นะตรงฉากฉลากเขามีให้อ่านนะวุ้นเส้นไม่มีโปรตีน
เออ
มึงไม่มีชุดความรู้มึงเห็นว่าวุ้นเส้นมึงเรียนมาเขาบอกทำจากถั่วเขียวมีโปรตีนไม่มีมึงฟังกูนะวุ้นเส้นไม่มีโปรตีนมันเป็นคาร์โบไฮเดรตล้วนๆแล้วมึงแดกก่อนนอนแล้วมึงหวังว่ามึงจะเบาหวานดีขึ้นมึงจะผอมไม่จริงมึงช่วยสารแนไปมีความรู้เซ็ตความรู้แล้วก็ช่วยอ่านฉลากก่อนรับประทานด้วยนะอาจารย์เบียร์ออกละ
อัดอั้นตันใจแล้ว <laughs> ได้เวลาระบายแล้ว แต่มันจริงมันจริงคือพวกมึงอะต้องเจอกันอย่างนี้ซะบ้างไงคือต้องโดนด่าเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเรามานั่งแบบบีฟกันแบบเบาๆง่ายๆสุดท้ายมันก็กลับไปกินเหมือนเดิม โดนด่าบ้างก็ดีเวลาโดนด่ามันจะฉุกคิดขึ้นมานิดหนึ่งเวลามันไม่โดนด่าซะบ้างเลยเนี่ยมันก็จะไหลไงไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็พูดดีกับเราสุดท้ายถ้าโดนด่าซะบ้างเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องรุนแรงแล้วว่ะเขากำลังเตือนเราด้วยความจริงจังแล้วว่ามันอันตรายมากมันไม่มองเห็นโทษตอนนี้แหละมันจะเริ่มมองเห็นโทษแล้วเวลามันจะหยิบวุ้นเส้นมาด่าว่าแดกอย่างเดียวไม่โปรตีนจริงบอกว่าเปิดดูหน่อยจริงว่างก็กูวางอย่างเงี้ยมันจะเริ่มรู้สึกขึ้นมาได้ ดีแล้วดีแล้วเอาไปใช้ในไลฟ์สดตัวเองบ้างนะ
<laughs> แล้วยำวุ้นเส้นไม่ใช่แค่วุ้นเส้นนะมันก็มีน้ำยำอีก
ใช่น้ำตาลฉ่ำแล้วน้ำยำเนี่ย
ใช่นะมีกระโถนฟาดเลย <laughs> โอเค
ดีดีช่องอะไรนะฝ่ายที
แดดดี้สายเบาหวานครับแดดดี้
อาจารย์แนะนำให้เราไปลองไปติดตามช่องเขาแล้วก็ลองไปฟังดูซึ่งอาจารย์ฟังแล้ว mindset ของเขาในการดูแลสุขภาพอาหารการกินเป็นเรื่องดีมากแล้วเขาอายุ 40 41 หน้าตาผิวพรรณยังดีมากหุ่นก็ดีมากนะทุกอย่างโอเคหมดจากอาหารการกินจากเขาพัฒนาการใครต้องการลดความอ้วนต้องการที่จะมีสุขภาพแข็งแรงฟังทัศนคติหรือวิธีการดูแลชีวิตให้ตัวเองเนี่ยผอมอย่างพวกมึงเนี่ยมันอ้วนมากไงดูแลร่างกายอย่างเงี้ยอ้วนฉุกอ้วนฉ่ำแดกไม่บรรยางพวกมึงควรไปฟังเขาไปดูแลไปเรียนรู้ในสิ่งที่เขาสอนและในสิ่งที่เขาสร้าง
41
process กระบวนการในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตของเขาเขาลองผิดลองถูกจากตัวเขาเองมามึงหัดไปเรียนรู้กับเขาบ้างไปเรียนรู้โภชนาการไปเรียนรู้วิธีอาหารการกินวันหนึ่งต้องกินยังไงอาหารยังไงเพื่อให้โรคภัยไข้เจ็บน้อยแล้วร่างกายจะผอมสู้ได้ดีเหมือนอย่างมีสุขภาพร่างกายพันมีน้ำมีนวลและมีสติสัมปชัญญะในการวางแผนตัวเองในการกิน ชื่อช่องอีกทีหนึ่งชื่ออะไรนะ
แดดดี้สายเบาหวานครับ
แดดดี้สายเบาหวานเนี่ยช่อง TikTok เขาก็ไลฟ์สดตอนแดดดี้สายเบาหวานต่อเนื่องเลยใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับต่อเนื่องเลยที่แดดดี้เพราะว่าคุณพ่อลูกสอง
พ่อสอง
พ่อเลยแดดดี้แล้วก็สายเบาหวานตรงตัวเลยเคยเป็นเบาหวานแต่ตอนนี้หายแล้ว
ของเราเราดูแลด้วยกันทั้งคู่เลยป่ะกินเหมือนกันทั้งคู่เลยไหม
ก็ส่วนคือผมอ่ะจะเคร่งก็คือกินแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอ่ะเป็นผลพลอยได้ก็คือถ้าดื่มน้ำอัดลมก็เป็นแบบ sugar free
ไม่มี
ก็คือ
ไม่มี
น้ำตาล
มีความรู้ตามไปด้วย
น้ำตาล
ก็เลยเรารู้สึกเลยอยากรักษา
ใช่ ผลพลอยได้ไปด้วย
เนี่ยยังหุ่นดีทั้งคู่เลยนะทรงเดียวกันเลยทรงเพียวแบบนี้ทั้งคู่เลยเนี่ยเพราะนั้นพวกเราลองไปติดตาม Daddy สายหวาน
นี่สายเบาหวาน
แดดดี้สายเบาอ๋อมีเบาหวานด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แดดดี้สายเบาหวานก็คือเบาหวานจริงๆเลยอย่างเงี้ยเขาอยากเห็นออกกล้องได้ไหม เขาอยากเห็นหุ่นหน่อยสวยสวยสวย
<laughs> อยากเห็นเชิญภรรยาครับ ก็จริงๆก็ที่คลิปทุกคลิปก็ฝีมือคนนี้ถ่าย
ขอบคุณค่ะ เอาเป็นคนถ่ายค่ะ
นะครับถ่ายเป็นคนถ่ายคลิป
ทีมงาน
ก็จะเป็นเนี่ยก็ทำกันอยู่2คนเนี่ยแหละครับก็ ประเด็นของการทำช่องคือเราก่อนตอนทำช่องไม่ได้มี ความรู้เลยว่า อะไรคือการรีวิว <laughs> อะไรคือการ มันเคยมีพอทำช่องไปเรื่อยมีบอกว่า เขาเรียกว่าขอรีวิวแล้วก็บอกขอ rate card เรา rate card คืออะไรครับ อะไรคือเด็ดมันคือเหมือนเป็นการ์ดนามบัตรเหรอคืออะไร
เออเออเออ
คือเพราะว่า mindset ตอนที่เราตั้งช่องอ่ะเราต้องการที่จะให้คนอ่ะ
รู้วิธีให้ความรู้
เหมือนคนตื่นธรรมอ่ะคือตื่นเบาหวานเพราะว่าตอนเราจำความรู้สึกวินาทีแรกที่หมอพูดกับเราได้ว่าคุณเป็นเบาหวานมันตอนนั้นเสียงแอร์หมอมันดังมากแล้ว มันคือภาพลูกกับภรรยามันลอยขึ้นมา
ทั้งครอบครัวมันเหมือนแบบ
แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ทั้งครอบครัวแล้วภาพที่ช้ำที่สุดทุกวันนี้ยังจำได้อยู่ในหัวคือลูกนี่คลานมาที่ขาแล้วก็พูดแบบอ้อแออ้อแอแล้วเราก็แบบเราจะเห็นลูกโตไหมคือคำถามนี่มันอยู่ในหัวเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกวันนี้ มีความสุขมากเพราะอะไรหลังมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่คือ ทุกเช้าที่ตื่นมาผมมีความสุขที่ได้ตื่น
อืม
เพราะว่าผมไม่รู้เลยคือคนที่เป็นใครไม่เคยเป็นโรคนะไม่รู้หรอกว่า คุณตื่นมาตอนเช้าอ่ะคุณโคตรแบบสำเร็จไปแล้วหนึ่งเรื่องคือคุณยังมีชีวิตอยู่คุณลองไปถามคนที่เขาเป็นโรคนะแล้วเขาติดเตียงที่โรงพยาบาลนะสิ่งที่เขาทำได้คือต่อให้เงินมากอง20ล้านเนี่ยเขาก็ไม่เอา100ล้านเขาก็ไม่เอาเขาขออย่างเดียวคือทำไม่ได้ให้เขาลุกขึ้นจากเตียงและใช้ชีวิตให้เป็นปกติสุขให้ได้และตื่นมาใช้ชีวิตวันใหม่ให้ได้ขอคนเรามีความสุขอยากจะกินอะไรก็ได้กินอยากจะนอนก็ได้นอนอยากจะทำอะไรก็ได้ทำชีวิตเนี่ยมีความสุขแค่นี้แหละเป็นพื้นฐานของชีวิต
อืมสาธุสาธุ
ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความรู้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องมีความรู้
ติดตรงนี้จริงๆ
อืม
คือบางคนแบบมีแต่พลังใจมันไม่ได้เช่นเมื่อกี้บอกไปวุ้นเส้น ไม่มีความรู้ก็กินผิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเข้าเซเว่นกินอะไรได้บ้างเงี้ย นมถั่วเหลืองบางคนไปหยิบอ่ะไม่อยากพูดชื่อยี่ห้อนะ แต่นมถั่วเหลืองหลายๆยี่ห้อ บอกว่าเราไปกินนมถั่วเหลืองดีสุขภาพแต่บางคนบอกว่าออกแบบไม่ใส่น้ำตาลด้วยขอโทษนะไปพลิกฉลากผลิตภัณฑ์ใส่นมผงและน้ำมันพืช
อืมใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยคือเราต้องมีเซตความรู้ด้วยเพราะนั้นก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆมีเซตความรู้ครับ
โอเค ได้ได้
แต่ว่าวันนี้ก็มีเพลินว่ามีเห็นอาจารย์เหมือนกับเปิดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีเลี้ยงข้าวก็เลยขออนุญาตวันนี้มีข้าวสารมา2กระสอบ มาให้มอบให้
ได้ได้
ก็เผื่อว่าจะหุงหาอาหารให้กับเพื่อนๆชาวปฏิบัติธรรม
ได้อนุโมทนาด้วยอนุโมทนาได้
ด้วยนะครับแล้วก็มีของมาฝากอาจารย์ก็คือว่า ตัวผมเองเนี่ยคือพอผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาเนี่ยก็มันจะมีคนที่ อย่างเช่นการทำ IF อะไรเงี้ยเขาทำไม่ได้ คือบางทีเขาต้องการที่จะ อย่างเช่นอาหารเนี่ยสารอาหารเขากินไม่ครบเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงโปรตีน เวย์โปรตีนอาจารย์พูดถึงอาจารย์กินได้ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ผิดแต่คนเป็นเบาหวาน daddy ไม่แนะนำให้กินเวย์
อืม
เพราะว่านมวัวมีน้ำตาลแลคโตส
อืมอืม
ซึ่งแลคโตสเนี่ยเป็นน้ำตาลที่ไม่หวานนมจืดเนี่ยมันไม่หวานแต่มันเป็นแลคโตสมันย่อยเป็นกาแลคโตสกับกลูโคสซึ่งมันเป็นพลังงานและเป็นน้ำตาลซึ่งเบาหวานเนี่ยไม่แนะนำและในนมวัวเนี่ยมันมีโอเมก้า
อืม อืม
6 สูงอะไรก็ตามที่เป็น process นมวัว ธรรมชาติสุดคือบีบจากเต้าแต่